สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ครูหลุนพาชมสวนดูหอยเชอรี่ แล้วก็มาดูหอยขมครับเบิ่งสวนนะครับฝากติดตามด้วยครับคลิปนี้ มาเบิ่งสวนตอนเช้าครับแดดแห้งครับ อ่าหอยเชอรี่ครูหลุน กำลังกินใบ ต้นผงชูรสครับต้นไชยา แซ่บแล้วเพิ่น หลายครับเออเป็นลูกยังไง สุดยอดครับ ต้นไชยา กับหอยเชอรี่ถือกันแห้งครับกินดีแท้ พี่น้องเอ้ย ครับมาเบิ่งหอยนะครับ หอยครูหลุนออกหลายหนึ่งครับ ออกไหมครับลูกน้อยๆเต็มเลย ว่าพี่น้องเห็นว่าได้ผมหายเบิ่ง นี่นะครับ นี่นี่นี่ ทางนี้ครับ นี่ครับดูหน่อย เต็มเลยครับนี่ครับนี่ นี่ นี่ครับดูหน่อยนี่ครับ เต็มเลยนี่ โอ้ยเงืดแท้ มีบางหอยกับบะแมนนะครับ สุดยอด โอ้หน่อไม้ครับหลังจากมื้อนั้นกินไปหน่อหนึ่ง ออกมาอีกหน่อหนึ่งครับ หน่อน้อยก็ออกอีกหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่ครับใหญ่บักใหญ่เลยบัดนี้พุ่นนะ เออเป็นสามหน่อครับเออทางฝั่งพุ่นมีปะน้อเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนะ พุ่นกำลังออกอีกหน่อหนึ่งคือกันครับพูนไกลๆพุ่น โอ้สุดยอดแท้ว่าหน่อไม้รดน้ำทุกมื้อเนาะพี่น้อง ต้นกระชายก็ปลูกง่ายเด้อครับ ลงดินไปแค่เดือนเดียวก็งามขนาดเกิดหลายหลาย คักแท้ครับต้นกระชายเสร็จ ต้นบักฮุงเลยครับนี่บักใหญ่ แต่ลูกนี่บ่ค่อยออกลูกเดียวครับหอยกินเบิด บักหอย บักหอยทากบอกเขาว่า ผู้ใดมีวิธีจัดการบอกผมด้วยเด้อครับ ข่าที่แม่ปลูกไว้กำลังงามเลยครับรดน้ำทุกมื้อ มีถังน้ำหยดพร้อม ต้นบักฮุงต้นนี้ครับ ลุงเต้ให้มา ปลูกลงดินแล้วครับเพราะว่าพันธุ์เตี้ยออกลูกหลายครับ อย่ามาลุ้นว่าสิออกหลายส่ำใด เดี๋ยวทางไหนก็เป็นสวนเบิดนะครับต้นไชยา เต็มนะครับต้นฮุงฟังพุ่น ผักหวานบ้านก็มี ต้นกะเพราก็หลาย บักนาวก็มีครับ นี่เอามาใหม่ก็มี อันนี้ก็หอย โอ้สุดยอดครับสวนครูหลุนมันนี่ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะโรงเรียนสวนสมครับบ้านพักครูหลุน แซ่บๆครับ เฮ็ดหยังกินดีเนาะมื้อนี้ แต่หอยน่ะอึ้งตรงหอยนี่ครับ ออกลูกหลายแท้ครับโอ้เขาว่าเขาเลี้ยงกันรวยรวยบ่จั่งซี้บ่ ลองเฮ็ดเบิ่งครับอยู่โรงเรียนแต่อยู่บ้านให้แม่เฮ็ดล่ะครับสิบวง แม่ว่าออกดีออกดีผมก็เพิ่งเห็นออกดีอีหลีครับ สุดยอดครับหอยขม ทั้งหอยขมหอยเชอรี่ได้ออกดีแท้ครับ อยู่นี่ก็มีเด้อครับต้นข่าพู้นน่ะเอ้ยต้นบักใหญ่ครับผมตัดใบออกมันหงำกัน ต้นบักฮุ่งต้นนี้ก็บ่มีลูกครับตัดถิ้มซะบ่ บักพริกครับกำลังออกลูก กะเพราควายครับนี่ ใบงามๆเลยครับหาปลามาแกงใส่ซะบ่ ตะไคร้ก็มีครับต้นบักนาวต้นนี้ออกลูกแล้วครับเก็บกินได้หลายลูกแล้ว ที่ทริปที่แล้วนะครับที่เก็บกินไปแล้ว เอาไปลาบหอย ต้นบักแข้งก็กำลังออกลูกครับรดน้ำแล้วบักฮุ่งต้นพู้นดกเต็มต้นครับพู้นน่ะ สุดยอดครับ ดกเต็มต้นเลย โหระพาเนี่ยกินทุกมื้อครับงามไปแต่ไหน สุดยอดครับสวนครูหลุนนี่ รดน้ำทุกมื้อทุกมื้อ นี่ เบิ่งบักฮุ่งครับเต็มต้นครับ เฮ้ยพุ่นพุ่น งาไปหอดเทิงพุ่นครับพูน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  แต่บักหอยบ่กินนะครับโอ้ยหลายกว่านี้อีก บักหอยหลายโพด บักพริกต้นนี้ก็งามเด้อครับ พี่พริก กำลังออกลูก นี่ก็ต้นกล้วยต้นมันต้นกล้วยครับต้นคือว่าข่าหลังแดง ต้นทางในคือต้นไอ้ ซิก้าเขาว่าบ้านผอ.สวนครูหลุนบ่ธรรมดาเลยครับใบชะพูก็หลาย มีแต่แนวแซ่บๆครับ เด้อพี่น้องครับชมสวนครับตอนเช้า เด้อมาชมสวนครูหลุนครับ อยากกินหยังก็ได้กินปลูกไว้กินเองครับในเมือง บ่ต้องไปซื้อเขาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ฝากติดตามสวนครูหลุนเด้อครับสวัสดีครับ